แม่รองผู้ว่าสุรินทร์
สาธุ
กรณียมัต
ตำแหน่งอาจจะเป็นรองผู้ว่าแต่ตำแหน่งความดีให้เป็นที่หนึ่งนะ
กุสเลนะยันตังสันตังบัต
ไม่ให้เป็นรองนะให้เป็นที่หนึ่งในความดีนะ นมัสการครับขอโอกาสนะพาโยม
ทังอภิสเม
เครียด ครับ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 
จะสโกอุชูจะสุหุชูจะสุวัจโช จัสสะมุทุ อนัตติมณีสันตุสโกจะ สุภโรจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะตีเตกิระ จัมปาสีนะคะเร สัมมาสัมพุทธะ สารีริกธาตุ
คิโทนะจะคุทังสมาจเรกินจิเยนะวิญญูปเรอุปวัเท ยุงสุขิโนวา หัมมิโนโห ตุ สัพเพ สัตตา
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ดอกไม้พวงมาลาและแรงศรัทธาอันบริสุทธิ์ จากสาวกแห่งพระพุทธองค์พร้อมทั้งต้นกล้าต้นธรรมด้วยความเคารพสักการะยิ่ง
สาวา ทาวราวานวสสาธิคาวา เยมหัน
เบาในธาตุในขันธ์สบายเบิกบาน ไม่ร้อนในเย็น มีแต่สติที่เข้าไปรู้ ร้อนไม่ใช่เราเราไม่ใช่ร้อน แต่จิตที่มุ่งมั่นถึงความสำเร็จ สำคัญที่สุด ขอถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชาที่พระพุทธศาสนาสาธุส่งบุญนี้ให้ทั่วทั้งสามโลกทุกประการขอบูชาพระบรมสารีริกธาตุ แปดหมื่นสี่พัน พระองค์สาธุ ไปนั่งสวดมนต์
สัพเพ สัตตาภวันตุสุขิต
มาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัพพุทธาจาคุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายะปะทังเสโท นิสินโนเจวะมาจิเม โกณทัญโยปุปภาเคจา อาคานาเยจากาสโพ สารีปุตโตจะทาคิเน ติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ
ตังติทันจรัง
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุการพระคุณเจ้าพระอาจารย์ขอเป็นตัวแทนแห่งสงฆ์ รับความประสงค์นี้น้อมส่งถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกทั้งหลาย ดังที่ท่านปรารถนาขอด้วยความสุขความเจริญความงอกงามในศีลในธรรมอยู่เย็นเป็นสุขทุกประการจงเพียรเกิดแด่ทุกท่านทุกตนทุกคนในปัจจุบันนี้ทุกเมื่อตลอดไปตลอดกาลนานเทอญ อิชิตังปาชิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไปโรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่าได้มีแก่ท่านขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่านเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีความโชคดีความสำเร็จทั้งหลายจงมีแด่ท่านตลอดกาลชั้นนั้นทุกเมื่อเทอญ